ฟู ทำไมบ้านที่ซื้อใหม่อ่ะ ในโฉนดต้องใส่ชื่อเมียแกด้วย
แม่ครับ แล้วทำไม ลูกที่เมียผมคลอดเนี่ย ต้องใส่นามสกุลผมด้วยล่ะ
นี่ฟู เมียแกน่ะกลับบ้านแม่เขาอีกแล้วนะ แต่งงานมาเป็นสะใภ้บ้านเราแล้วไม่รู้จะกลับบ้านทำไมบ่อยๆแกระวังให้ดีเถอะ เมียแกน่ะจะหอบเงินจากบ้านเราไปให้แม่เขาซะหมดน่ะ
แม่ครับ ผมว่าทางที่ดีเนี่ย แม่ต้องบอกพี่เขยด้วยว่า ห้ามพี่สาวเราเนี่ยกลับมาเที่ยวบ้านเราบ่อยๆแล้วก็ ห้ามให้เงินแม่ใช้ด้วยนะผมว่าแบบนี้มันถึงจะยุติธรรมนะครับแม่
ฟู เต็มใจเลย นี่อะไรกันเนี่ยฟู แกทำงานนอกบ้านมาก็เหนื่อยแล้วกลับมาบ้านแกต้องมาช่วยทำงานบ้านด้วยอีกเหรอ งานพวกเนี้ยทำไมไม่ให้เมียแกทำ เมื่อกี้เนี้ยแม่เดินผ่านห้องแกน่ะเห็นกำลังนั่งแต่งหน้าอยู่อะ
ช่วยเมียทำที่ไหนล่ะครับแม่ พวกนี้มันเป็นสิ่งที่ผมควรทำอยู่แล้วอะ นี่มันบ้านผมเหมือนกันนะครับแม่
ฟู แม่จะบอกแกให้นะ แกน่ะอย่าตามใจเมียแกนะ เดี๋ยวเมียแกจะได้ใจ
แม่พูดถูกต้องเลยนะครับแม่ เดี๋ยวผมเนี่ย จะไปบอกคุณพ่อว่า อย่าตามใจแม่ให้มากนักเดี๋ยวแม่อาจจะได้ใจ
ฟู ได้ยินมาว่าลูกสะใภ้ของป้าแนนน่ะ เขาดีมากเลยนะ ปีใหม่ที่ผ่านมาน่ะเขาซื้อสร้อยทองให้แม่ผัวเขาด้วยอ่ะ ทั้งสร้อยข้อมือ ทั้งสร้อยคอเลยนะ รู้ไหมฟู
แม่ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย แม่ได้ข่าวไหมครับว่า ป้าแนนเนี่ย เขารักแล้วก็ดีต่อลูกสะใภ้เขามากแค่ไหน ตอนแต่งงานนะครับแม่เขาให้สินสอดตั้ง5 ล้านเลยนะครับแม่ แล้วยังซื้อรถซื้อบ้านให้อีก แล้วยังมาช่วยเลี้ยงหลานอีก2 คนโดยไม่เคยคิดจะบ่นสักนิดเลยแม่ แล้วที่สำคัญนะครับแม่ ป้าแนนเนี่ย เขาไม่เคยให้ร้ายนินทาลูกสะใภ้เขาลับหลังเลยนะครับแม่
ฟู นี่แกจะปกป้องเมียแกไปถึงไหนเนี่ย ฉันน่ะ